คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เป็นหนึ่งในอาสาสมัครที่มีหัวใจโพธิสัตว์ของเสถียรธรรมสถานนะคะ เราจะเห็นว่าเธอเข้ามาทำงานธรรมโฆษณานี้ด้วยความรักที่เธอมีต่อมวลมนุษยชาติ และเราจะเห็นว่าสิ่งที่เธอทำนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนหลายคนฉุดคิดว่าชีวิตของเราจะจบลงอย่างไรค่ะ
อาจจะรู้สึกว่าอยากจะให้คนอื่นๆอยากเป็นเหมือนเราคืออย่ายึดติดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาช่วยเหลือด้านสังคมช่วยเหลือผู้ที่สูญเสียช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บหรือทุพพลภาพเนี่ยเป็นการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ยึดติดอะไรอยู่แล้วเราถึงให้มีการให้กับให้ไงฮะเพราะฉะนั้นโฆษณาชุดนี้มันตรงตัวใจตรงตัวพี่เองก็เลยคิดว่าโอเคเนี่ยอยากที่จะรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นการได้โฆษณาชุดเนี่ยมันก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตมากมายเพราะชีวิตเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
รู้สึกยังไงบ้างกับโฆษณาชุดนี้ค่ะ
ดีมากๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับในการเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับธรรมะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการที่จะให้นะครับบางคนเนี่ยอยากรับอย่างเดียวรับอย่างเดียวไม่เคยให้พอโฆษณาชุดนี้ออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า มันจริงอย่างที่โฆษณาเราจะไม่ยึดติดอะไรกับความสวยความหล่อ นะครับเราจะไม่ติดอะไรกับความรวยเกียรติยศมากมายจะยึดติดทำไมนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็อะไรไปไม่ได้เลยเนี่ยมันโดนใจหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นโฆษณาที่ดีมากๆเลย
ความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน